อ่ะสวัสดีค่ะนักเรียน วิดีโอชุดนี้เป็นวิดีโอนักเรียนต้องดูจากการแต่งประโยคนะคะ ที่เชื่อมโยงกับกริยากับ tense นะคะ ในวิดีโอที่มันมีบ้านสองหลัง อ่ะ ทีนี้เรียนดูนะคะ เราจะนำกริยาทั้งสามช่องที่ครูนำใส่ไว้ในวิดีโอครั้งที่แล้วเนาะนักเรียนต้องหลับตานึกให้ได้ว่ากริยาสามช่องเป็นหน้าตายังไง ประธานที่อยู่บ้านสองหลังที่ครูพูดอะเป็นหน้าตาอย่างไร มาสู่กฎตรงนี้ค่ะ นักเรียนจะเห็นว่า tense มี สิบสอง tense ถ้านักเรียนดูตรงสีที่ครูไฮไลท์สีเหลือง สีชมพู สีฟ้า สีเขียวไว้อะบวกกับหลับตานึกกริยาสามช่อง แล้วก็บ้านสองหลัง นักเรียนไม่ต้องท่องอะไรมากเลย คือไม่ต้องท่องทั้ง สิบสอง tense ว่ามี verb อะไรบ้าง นักเรียนสามารถนำเข้าได้เลยค่ะ อ่ามาตั้งต้น tense ก่อนนะคอลัมน์ทางนี้ตั้งต้น tense tense ก็มี present แปลว่าปัจจุบันใช่ไหมคะคำว่า present ก็ต้องลิงก์กับกริยาสามช่องช่องที่หนึ่งถูกไหมคะที่เป็น present ที่มีอยู่สองเวอร์ชันเอกพจน์พหูพจน์ ข้อสอง past ตั้งต้นว่า past แปลว่าอดีต มันก็ต้องลิงก์กับกริยาสามช่องที่อยู่ในช่องที่สองชื่อเหมือนกัน future พอตั้งต้น future ปุ๊บอ่า future แปลว่าอนาคต คุณครูบอกว่า verb ช่องสามไม่มีไม่มีอนาคตใช่ค่ะ future พิเศษนิดนึง มันจะขึ้นในตารางมันจะขึ้นด้วย will W I L L ที่แปลว่าจะ แล้วก็ตามด้วยกริยารูปแท้ นักเรียนก็หลับตานึก อ๋อ กริยาสามช่องเอามาดูซิกริยาสามช่อง เห็นไหมกริยาสามช่องข้างหน้าเป็นกริยารูปแท้ เวลาเอามาใช้กับ will เราก็ตัด to ออกก่อน แล้วก็เอาตัวมันใส่ ก็เป็น will be will do will have will run will walk นั่นเองค่ะ อ่ะทีนี้ย้อนไปข้างหน้านะคะ ย้อนไปข้างหน้า อ่ะทีนี้ดูกติกาดูกฎซิข้างบนเขาครูบอกว่านักเรียนจำไว้ว่า tense ไหนที่ขึ้นว่า simple มันจะมี verb ตัวเดียว เรายกเว้นความพิเศษของ future ไว้นะ อ่ะ present simple เราก็เอาตัวตั้งต้นนะคะ เป็น tense ปัจจุบันที่เป็น simple ดูชื่อปุ๊บ verb มีตัวเดียว แล้ว verb ตัวนั้นอยู่ช่องที่หนึ่งทีนี้มันก็มีปัญหาว่าอ่ะถ้าเกิดใช้ประธานครูบอกแล้วคำว่าประธานสองหลังเนี่ยมันมีความสัมพันธ์กับคำว่า present ค่ะ ประธานสองสองสองหลัง he she it อ่ะสมมติครูคำว่า she คำว่า walk walk ครูก็ต้องเป็น walk ที่เป็นเอกพจน์ she walks ใช่ไหมฮะ ถ้าเกิดครูเอา I I walk no s นะคะต่อไป ใน present simple tense เนี่ยยังไม่จบนะคะนักเรียนนะ มันจะมีความพิเศษที่สร้างความงงให้นักเรียนตรงนักเรียนถามครูว่า เอ๊ะ เวลาแต่งประโยคคำถามแล้วนำหน้าด้วย is หรือนำหน้าด้วย do หรือ does นะ เพราะว่ามีมันมีความพิเศษนักเรียนลองดูไปเลยนะ อ่า ถัดไป ถัดไปนักเรียนดูค่ะ เห็นไหมคะ She walks ได้เป็น present simple มี verb ตัวเดียวตัวนี้ค่ะ อยู่ช่องที่หนึ่งที่เป็นเอกพจน์ เปลี่ยนเป็น you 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 ประธานที่เป็นพหูพจน์ใช่ไหมฮะ ไม่เกี่ยวกับ s you walk ทีนี้นักเรียนเราเห็นสีฟ้าๆไหมคะ คือประโยค present simple น่ะนักเรียนงง เพราะว่าให้นักเรียนเข้าใจเลยว่าในประโยค present simple น่ะมันมีประโยคที่เป็น verb to be ตัวเดียวด้วยนะอ่าทีนี้เราจะใช้เมื่อไหร่สามลักษณะที่ใช้ verb to be ในประโยคที่เป็น present นะฮะนักเรียนกลับไปดูนะฮะวิดีโอคุณครูมีเรื่องการใช้ verb to be มันมีอยู่ สาม ลักษณะนะคะอ่ะเห็นไหม she is at school หล่อนอยู่ที่โรงเรียน หรือ you are late คุณมาสายนะ คุณสายนะนะ is กับ are เป็น verb late ที่แปลว่าสาย ปกติมันแปลว่ามาสาย คนไทยจะคิดว่ามันเป็น verb ความจริงมันเป็น adjective ค่ะ เนื่องจากมันมีสองรูปอย่างเงี้ยค่ะ นักเรียนลองดูนะอ่ะพอมันมีรูปอย่างนี้เราเทียบกับ past สิคะ past simple past simple ครูบอกแล้วคำว่า simple มี verb ตัวเดียวเป็นช่องสอง มันก็มีสองลักษณะเหมือนกันค่ะนักเรียนก็คือมี verb แท้ที่เป็น verb ทั่วไป กับ verb แท้ที่เป็น verb to be เห็นไหมมันจะมีอยู่สองลักษณะนะคะอ่ะเนี่ยมันงงตรงนี้นะคะ ตรงนี้แหละที่นักเรียนงงว่า เอ๊ะ เราจะใช้ is หรือ do หรือ does นะนำหน้า เดี๋ยวเราภาคต่อไปเดี๋ยวเราฝึกกันนะ ดูให้รู้ว่านะ present simple มันมีลักษณะที่เป็น verb ทั่วไปกับ verb to be เช่นเดียวกับ past แค่เปลี่ยนช่องหนึ่งเป็นช่องสองก็จบ ต่อไป present continuous ครูบอกแล้ว present continuous นักเรียนต้องท่องกฎให้ได้ มันจะประกอบด้วยสองส่วนคำว่า present continuous หรือคำว่า continuous มีสองส่วนนะ continuous รู้เลย verb ข้างหลังเติม ing และข้างหน้าครูชอบพูดว่าเป็นสามีมันใช่ไหมฮะ อันนี้เป็นภรรยามันนะฮะ ภรรยาใส่กระโปรง เป็น verb อยู่ดีๆ ก็มาใส่กระโปรงเป็น ing สามีมันก็คือ โอ้โห คนที่แบบอ่าไม่ต้องพึ่งพาใครใช่ไหมฮะ คือ verb to be นะมันเก่งฉกาจเลยนะคะ ก็ต้องไม่ไม่มีก็ is am are บวก verb เติม ing นักเรียนเห็นไหมคะ she is walking I am walking เห็นไหมชื่อมันบอกว่ามี verb สองตัว ต่อไป present perfect ต้องมี verb สองตัว ตัวหนึ่งอยู่ช่องหนึ่ง อีกตัวหนึ่งอยู่ช่องสามแน่นอน ทีนี้ตัวที่อยู่ช่องหนึ่งจะเป็นยังไง ทีนี้ครูก็บอกว่า present perfect คำว่า perfect ต้องมีส่วนประกอบสองอัน เหมือน con เมื่อกี้ continuous มี verb to be verb เติม ing ใช่ไหมฮะ สามีมันเอาภรรยาใส่กระโปรง ing ปกติก็เป็น verb ธรรมดา ถ้าเป็น perfect perfect ลิงก์กับช่องที่สามในกริยาสามช่องที่เรียกว่า past participle ครูบอกแล้วช่องสามไม่เคยมาคนเดียวกลัวผี เพื่อนมันคนเดียวเลยซื่อสัตย์ก็คือพวกตระกูล to have ใน present จะมีอยู่สองตัวคือ has กับ have อ่าเห็นไหม she has gone ทำไมตรงนี้ใช้ has ล่ะคะ อ๋อ เวลามันกระจายเห็นไหมประธานที่เป็นเอกพจน์บุรุษที่สามเกี่ยวข้องกับ s เห็นไหมคะ หล่อนไปแล้ว they have gone พวกเขาไปแล้ว ต่อไป present perfect con ชื่อมันรู้เลยว่ามี verb สามตัวคือ หนึ่ง present perfect con ทีนี้มันอยู่การเหลื่อมกัน present perfect have has ใช่ไหมคะ บวก verb ช่อง สาม แล้วมันเหลื่อมกับคำว่า continuous continuous ก็ต้องมี be บวก verb เติม ing การเหลื่อมกันทำให้ been กลายเป็นช่อง สามครูให้จำ been ตรงกลาง ตัวหน้าคือ has have แล้วแต่ประธาน ตัวหลังคือ verb เติม ing เช็คได้ตรงนี้ค่ะ present have has perfect been continuous verb เติม ing พอเราเปลี่ยนจาก present เป็น simple อ่าเป็น past simple นักเรียนลองดูนะคะ she walked ครูครูบอกแล้วว่าช่องสองนะข้ามาคนเดียวคือมันนะใช้ได้กับประธานไม่ว่าบ้านหลังไหน มันค่อนข้างสบาย ในเมื่อ present simple มีลักษณะการแต่งประโยคสองแบบคือแบบกริยาทั่วไปกับกริยา to be แล้ว past simple ก็เช่นเดียวกัน She was at school เมื่อวานเนี้ยหล่อนอยู่ที่โรงเรียนนะ เมื่อวานอาจจะเป็นวันอาทิตย์แต่หล่อนมาทำสวนที่โรงเรียนอย่างเงี้ยค่ะ เป็นเวลาที่เป็นอดีตแล้วก็จบไปแล้ว We were late เมื่อวานเรานัดกันไปกินข้าวนะคะ You were late คุณมาสายนะ เรานัดห้าโมงคุณมาเที่ยงอย่างเงี้ยค่ะ นักเรียนมันจะไปด้วยกันนะ ต่อไป นักเรียนคงจำได้ว่ากิริยาสามช่องของครูนั้นอ่ะย้อนไปซิก่อนหน้านี่ค่ะ การแบ่งเป็นเอกพจน์พหูพจน์นี่ verb to be จะมีเยอะกว่าใครใช่ไหมคะ is am เป็น was I am ก็เป็น I was ใช่ไหมคะ you ก็เป็น were they ก็เป็น were we ก็เป็น were อ่ะอันนี้ลองถัดไปอ่ะทีนี้เรียนลองดูค่ะ past continuous ชื่อบอกมี verb สองตัว ตัวแรกเป็น past ตัวที่สองเป็น verb เติม ing เคยเป็น verb to be is am are ก็เปลี่ยน is am เป็น was are เป็น were จบ อันนี้มีสองชนิด past perfect ง่ายมาก เคยเป็น verb ที่กลัวผี verb ช่องสาม present perfect เปลี่ยน present เป็น past ก็เป็นช่องที่สอง had ทุกกรณีบวก verb ช่องสามเช่นเดียวกับ past perfect con อันนี้ครูพูดถึง form นะคะ F O R M form คือรูปแบบ เรายังไม่พูดถึงการใช้เนาะ แล้วก็ meaning นะ เวลาเรียนไวยากรณ์ครูจำได้ของหนังสือของไดแอนหรือยังไงเนี่ยค่ะ มันจะมีสามส่วน เราเรียนเรื่องฟอร์มก่อนว่าอะไรใช้กับอะไรให้คล่องซะก่อน เราก็เรียนเรื่องอะไรคะ การใช้ usage แล้วก็เป็นของ meaning ความหมายของมัน ต่อไป future นี่พิเศษสุดค่ะ เพราะมันมี will future simple คำว่า simple ไม่ได้ไม่ได้มีหนึ่งตัวในที่นี้เพิ่ม will ที่แปลว่าจะ will นั้นน่ะชื่อมันคือกิริยาช่วยพิเศษ เราเคยเห็น do กับ does อยู่บนท้องฟ้ามาช่วยยามชาติต้องการใช่ไหมฮะ อันนั้นคือกริยาช่วยธรรมดา อันนี้ ranking ขึ้นไปช่วยพิเศษก็คือฉันมีความหมายนะ ฉันแปลว่าจะ นะฮะพอมีฉันปุ๊บ ฉันก็ทำได้หมดเลยนะ แต่งประโยคคำถามปฏิเสธ บอกเล่าได้หมดเลย พอมีฉันแล้วฉันคนพิเศษไม่ต้องมี do does เนี่ยเห็นไหมนักเรียน แล้ว walk มายังไง อ๋อ ก็เอาชื่อจริงที่เรียก infinitive ตัด to ออกใส่ เห็นไหม she will ตั้ง will ไว้ก่อน ตามหลังกริยาช่วยพิเศษทุกตัวเป็นกริยารูปแท้เห็นไหมตัด to ออกเหลือ be walking ในเวลานั้นแปดโมงพรุ่งนี้ ฉันก็คงกำลังเดินเล่นอยู่ชายหาดเพราะฉันจะไปพัทยาอะไรเงี้ยค่ะ will ตั้งต้นไว้ตามหลังเห็นไหม to have ตัด to ออก will ตั้งต้นไว้เหมือนกันทุกอย่างเลยค่ะ ถ้านักเรียนจำคำว่ากฎนักเรียนจะได้หมดเลยจำกริยาสามช่องจำบ้านสองหลัง รับรองว่านักเรียนจะฉลุยเลยค่ะ ที่แน่ๆ เอาภาพจำนี้ไว้ก่อน present simple tense เนี้ยมันมีการแต่งแบบสองลักษณะนะ verb ทั่วไปกับ verb to be คนชอบงงแล้วก็มี past simple ด้วย verb ทั่วไปกับ verb to be นอกนั้นก็เป็นปกตินะคะ วิดีโอต่อไปเราจะลองทำแบบฝึกหัดนะคะครูจะเอา do เอา does เอา did เราจะทำแบบฝึกหัดที่เป็นคำถามกับปฏิเสธดีไหมนะคะว่าเราจะใช้ verb ช่วยยังไงในเรื่อง verb ช่วยธรรมดากับ verb ช่วยพิเศษเนี่ยนะคะครั้งหน้าจะเป็นแบบฝึกหัดล้วนๆนะคะนักเรียนหวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจและสิ่งที่ครูพูดคงจะช่วยนักเรียนให้หายงงในภาษาอังกฤษที่เป็นพื้นฐานได้นะคะ สวัสดีค่ะ